มื้อนี้ไปได้ศรีบุญเรืองต่อติ
แม่นค่ะไปศรีบุญเรืองต่อ อันพี่เป็นคนบ้านนี้เลยบ่ค่ะหรือจั่งใด
แม่นครับ
อ๋อเป็นลูกหลานเพิ่นนี่บ่หรือจั่งใด
แม่นครับ
อ๋อทีมเจ้าภาพแล้วเนาะ
ครับ
ได้เต้นหน้าฮ้านบ่ล่ะเมื่อคืนน่ะ
บ่ผม
<laughs> บ่มีหม้องเข้า
บริการ
อ๋อ
อัน
ดูแลมาดูแลบ่ค่ะ
บอร์ดดูแลหยังเรียบร้อยผมก็ไปนอน <laughs> บ่ไหวหมดมื้อ
อืม แม่น หมู่บ้านเนาะหมู่บ้านก็เบิดมื้อนะมื้อนี้ก็เบิดมื้อ
ครับ มันก็เลยหมดมื้อ
อืม พี่ชื่อหยังล่ะค่ะพี่
พี่รุ่นครับ
รุ่นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวหนูขอถ่ายลง
อ๋อได้ๆๆครับ
<laughs> เดี๋ยวถามบรรยากาศทั่วไปในงานนั่นแหละค่ะ
ครับ
เป็นทีมเจ้าภาพ
ตอนแรกได้ มาเริ่มแรกบ่ตอนแรกอะ
มือมาค่ะ
ตอนแรก
มาตอนพี่หรือเปล่าที่ขี่มอไซค์มาสองคันหนูก็ยืนอยู่นั่นแหละ
อ๋อเออแม่นๆครับ
ยืนอยู่กับแม่อยู่ทางพุ่น แต่ว่าหังบ่ได้เหลียวหน้าเห็นแต่บอลลงกัน
บ่ตอนตั้งเวทีเลยไหม
ตั้งเวทีมาบ่ทันค่ะมาช่วงนั้นพอดี
เป็นตาม่วน
มาช่วงก่อนอีหลามา
ม่วนคัก
เออ
เพราะว่าไอ้รถคันนั้นมัน15ตันเนาะแม่นบ่ล่ะรถเวทีบัดนี้ลงไปปุ๊บจมนี่แล้วสอง
อ่า มีของในหันพร้อม
แม่น
บ่ทันเอาลงมา
<laughs>
<laughs> เอาแมคโครมาลากกันติ
แม่นแล้วมันจอดตำแหน่งจุดที่ว่าตั้งเวไอ้ตั้งตู้บ่ได้เนาะ
อ่า
โอ้ยม่วนคือหยังนี่ลงไปปุ๊บพุ่นแล้วจำมิด เอารถอัน
รถคันไหนรถตู้เครื่องเสียงนี่บ่
นั่นแม่นครับรถเครื่องเสียงเลยรถ้ไอ้
โอ ยเนาะ
รถตู้ลำโพงน่ะ
คันบ่เข้าก็บ่ได้เพราะมันต้องตั้งทางนั้นเนาะ
แม่นครับมัน15ตันพุ่นเนาะ ก็ลงไปแล้วดินถูกน้ำก็ลงเบิ่งแล้ว
โอ้ยบ่แม่นสิจำเบิดรอบพุ่นติ
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่ส่ำนี้รถเปล่าก็ครึ่งล้อพุ่นเนาะพี่น้องนี่
แม่นครับ
แต่คันนี้ก็ครึ่งล้อ ตอนที่เมื่อกี้นี่
คือเจ้าภาพทางเจ้าภาพเองอะเขาก็วางแผนมาดีเรียบร้อยแล้วล่ะเขาก็ลงทุนเอาดินเอาหยังมาถม
อืม แม่นแม่นนี่บ่เบิดบ่น้อยเดะนี่พี่น้องนี่
นี่ครับ แม่นครับแต่ว่า
อืม
มันติดที่ว่าติดฝนตก3มื้อมันก็เลยเฮ็ดให้จื้นครับมันก็เลยเจ้าภาพก็มัน
แม่น
บังคับธรรมชาติบ่ได้เนาะ
แม่นค่ะดีดีที่มันหยุดให้เราหยังวะ
ก็บ่มี แม่นครับหยุดเมื่อวานนี่ถือว่าดี
ดีแล้วที่มันหยุดให้เราแล้วเราบ่ได้ม่วนนำกัน
เพราะว่าพายุมันเข้าเขาแจ้งมาว่าวันที่เท่าใด10 19ถึง21แม่นบ่ล่ะ
อืมแม่นค่ะ
นี่เห็นบ่พอมื้อนี้เปิดจางปางเนี่ยผมก็เลยว่าโอ๊ย
<laughs> แดดพร้อม แดดพร้อมเลยพี่น้องมื้อนี้
แม่น
นี่พี่เพิ่น เป็นทีมเจ้าภาพนะพี่น้องเพิ่นว่าตก3มื้อ3คืน อ๋อมื้อสุดท้ายแฮงกว่าหมู่เพิ่นว่า
ครับ
หินนี่ก็หินนี่ก็เอาลงวังใดๆนี่เด้นี่เพิ่น
แม่นครับ
แต่ว่าทางหน้าเหยียบก็ยังแบบเป็นคือยังขี้มันลุ่มๆอยู่แหมเอิ้นเนาะ
แม่นๆ เพราะว่าเพิ่นไปเอาดินมาแต่พุ่นมาอันนี้แล้ว
อืม
เพราะว่าเรารับเหมาไอ้เจาะดินอ้อม
ค่ะ เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างบ่ค่ะ
ครับทั้ง
อ๋อเฉพาะเพิ่นหั้งเพิ่นมีเนาะเพิ่น
แม่นครับเรา
สปอร์ตอีหลี
ครับ
สุดยอดอะค่ะ
เพราะว่าเราเฮ็ดธุรกิจพวกมีดเลื่อยอยู่แล้วนะ
อืม
พวกมีดพวกเลื่อยพวก ใบตัดพวกนี้แม่นหมดแล้วก็ลูกน้องหลาย
อืมเป็นแบบ ที่เหล็กแม่นบ่ที่เกี่ยวกับเหล็ก
แม่นแล้วก็พอได้จุดนั้นมาปุ๊บแล้ว
เสียมจอบ
มาเปิดแมคโคร
อืม
เพื่อเจาะถมดินขายแบบนี้นะ
อืมๆๆก็ได้หลายทาง
ครับแล้วก็ ล่าสุด มาขายวัสดุก่อสร้างพร้อมบัดนี้เฮ็ดให้สามอย่างเข้าหากันปุ๊บ มันก็
แม่นเนาะ
คือเขามีความกล้า
อยู่หม้องใดร้านก่อสร้างอยู่ข้างกันเลยบ่
อยู่นั่นแหละครับแม่น
ข้างในเลยแม่นบ่อ๋อ
แม่นครับ ก็หม้องนี้
บ่เพราะว่าบ่ได้ย่างเข้าไปทางพู้นเป็นจอดรถเนาะ
แม่นครับหม้องนี้ก็ขายพวก หินทรายพวกนี้นะครับ
อ๋อหลังเวทีบ่เนี่ย
แม่นครับนี่ๆ
หลังเวทีหม้องหางเครื่องเพิ่นหม้องไอ้หมอลำเพิ่นอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นหม้อง แม่นๆนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นจัดแจงเอาของไปเก็บไว้ซื่อๆ
อ๋อ อ๋อ สุดยอด
รถแมคโครก็3คันใหญ่
<chuckles> ว่าอยู่ <chuckles> เมื่อกี้เห็นรถติดลมโอ้แมคโครเพิ่น ทีมเจ้าภาพเพิ่นก็สิเอามาดึงติซั้นดอก
แม่นครับ ติดตั้งแต่มื้อวานแล้ว
อืมสุดยอด เมื่อวานก็ติดแล้วก็เลยเตรียมท่าแล้วเนาะ <laughs> รถลำโพงติดนี่บ่ธรรมดาเดะเพิ่นสิดึงขึ้นได้เนาะ
ครับ ครับ
ใช้เวลาโดนบ่ เมื่อวาน
โดนแล้วครับมันหนักพร้อมรถมันหนักไง 15ตัน
อืมก็เทิงระวังเทิงหยังเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าคนดึงก็เก่งแหน่เนาะได้จังหวะ
นี่แหละแมคโครเนี่ย
เออ
จานเบี้ยวจานเบี้ยวคือ
อืม
มือหนึ่งของการไอ้แมคโครเพิ่นแหละ
อืมเพราะเก่งอยู่เดะเพราะว่าคันทนบ่รู้จังหวะก็จักสิดึงไปจั่งใดเนาะ บ่แม่นว่าคิดอยากดึงก็ดึงได้ <chuckles> แต่ว่าอันนี้มันสุดวิสัยดอกนี่มันลากดินมาหั้นเพราะว่าล้อมันจมล้อหน้ามันจม
แต่เราเก่ง
ไอ้อิหยังเกาะกันชนติ เพิ่นมีลูกชายลูกสาวบ่ค่ะเพิ่นมีลูกจักคนคุณแม่
อู้ลูกสาวเราเก่งเดะ
มีแต่ลูกสาวบ่ค่ะ
แม่นครับลูกสาวเราเก่งเดะเก่งก็คือติดทีมชาติเทควันโดเลยแหละ
อืม อืมเป็นนักกีฬาเทควันโดโอ้
แม่นๆ เก่งเรียนเก่ง
ที่บ้านมีธุรกิจแต่ว่าเพิ่นก็ไป
ครับ
ของเพิ่นเองแต่
แล้วก็หลานเพิ่นก็เป็นนักวอลเลย์ไหมไอ้น้อง
อืม
น้องหยังนี่ล่ะพ่อเพิ่นล่ะพ่อนักวอลเลย์นั่นล่ะ
ค่ะ
ที่เลาเฮ็ดบุญให้
อืม
แม่นเอิ้นชื่อหยังอะผมก็จำลืมชื่อบ่ได้
นักวอลเลย์
นักวอลเลย์ทีมชาติเลยเดะ
เออๆๆนักวอลเลย์ทีมชาตินะคะ
ครับ เลาเป็น แต่กี้เลาก็อยู่ในบ้านวังขอนแดงนี่ล่ะแต่เลาก็ยังบ่ทันมีหยังดอกแต่ว่า
อืม
เลาเฮ็ดธุรกิจนี่มันเติบโตไวครับเลากล้าที่เฮ็ดมันก็เลย
อืม แม่นๆถ้า <clears throat> แต่คนใจเนาะ
ใจพร้อม
เลาอันนี้นำเลา จากที่สัมผัสเมื่อกี้เลาเป็นคนสปอร์ตเลาแบบว่าดูแลดี
แม่นๆๆแม่นๆครับ
เออเป็นคนแบบสปอร์ตแหม
ครับ
ขี้เกรงใจนำมั้งแบบเห็นหลังร้าน
ครับ
คุณแม่นะ
ทั้งแม่ลาและเสี่ยจุ้ย
อืม สุดยอด
แม่สาวเลาแม่หนูแม่หนูเลาก็ไปแล้วไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละ2เดือนที่แล้ว
อืม เป็น <coughs> โรคชราบ่คะหรือจั่งใด
แม่นครับโอ้
อืม
แม่เฒ่าเลา
อ๋อ เพิ่นตั้งชื่อร้านว่าจั่งใดเนี่ยค่ะมันนำกันบ่
นี่เด้
สามเครือ
นี่เด้
สามเครือทั้งหมดเลยแม่นบ่
นี่เด้
JNL ทั้งเบิดเลยแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
แต่ของน้องสาวเราก็ อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเฮ็ดแบบนี้แต่บ่ใหญ่ส่ำนี้
อืม อืม
ของป้าหวัน
ก็นำกันเนาะ อ๋อแสดงว่าเพิ่นได้เพิ่นก็บอก เฮ็ดคือกันเบิดเลยเนาะ เมื่อคืนฝนบ่ตก <laughs> แต่ว่ามันตกมาก่อนหน้านั้นแล้วตกมาก่อนหน้านั้นค่ะพี่น้อง
อ๋อนี่เพิ่นไปเปลี่ยนเอารถคันนี้มา
เป็นหยังรถ
รถเพิ่นเอาไปเปลี่ยนเมื่อวานเด้ที่มีปัญหาที่ว่า ผมเคลียร์สิเอารถคันนั้นออกมาแล้วก็เอารถ เนี่ยคันนี้ไปจอดอยู่3คันเด้แล้วพอดี
อ๋อ
ทางนั้นยังบ่ทันออกทางนี้ไปแล้วนะอันคนปูสาดกระถาตั้งแต่บ่าย2บ่าย3แหม
อืมๆงานฟรีต้องมาก่อนเด้บ่มาบ่ได้หม้องนั่งเด้นี่
แม่น
<laughs> มาอั่นทุ่มสองทุ่มเนาะหนูมาฮอดก็บ่มีหม้องจอดรถ ในวัดก็ขนาดเขาอันนี้ก็บ่ได้เด้
บ่มัน แต่ผมก็งงเนาะ เนี่ยตอนเนี้ยน่ะน้ำมันเต็มมาเนี่ยเป็นหยังเขาคือนั่งได้เขานั่งเอาหยังนั่งหมู่
สงสัยคือกันแต่ว่าเพิ่นว่าเอานี่พะนะนี่ผ้ายาง
เออ เอาแล้วน้ำมันก็ซึมเด้
เนาะ
นี่แหละมันเต็มหมดเด้
ทั้ง แม่นมื้อคืนน่ะหนักกว่านี้มื้อคืนหนักกว่านี้มื้อคืนหนักกว่านี้ตอนย่างมาเบิ่งอะ
ที่เบิ่งหมู่บ้านนี่ แม่น นั่นแหละมันเต็มคนน่ะเต็มเลยแต่ว่าเขาพากันนั่งได้ก็ถือว่าสุดยอดเด้เนาะ
อืมแม่นถือว่าสุดยอดอีหลี
ผมก็เลย
งึดอยู่คือกันหน้าเวทีก็เป็นขี้ดินโลมอยู่เมื่อคืนนี่เบิ่งรองเท้าก็ยังเปื้อนเต็มอยู่นี่
แม่น เพราะว่าตอนแรกน่ะผมสิเอารถมาลาก
อืม
สิเว้ากันว่าสิเอารถมาเกรดให้หน่อยนึง
อาๆปรับให้จักหน่อยให้มันนี่ติ
ปรับให้มันแห้งหน่อยนึงแต่ว่ามันปรับบ่ได้เพราะว่ามันปูสาดเต็มแล้ว
<laughs> บ่ทันเนาะเพิ่นก็ใจร้อน
บ่ทันแล้วก็เลยบอกว่า บ่ต้องดอกเอาจังซี่เลยผู้ใดนั่งได้ก็นั่งบ่นะเอานั่งเอาจังซี่ก็เอาซะ
เออ เออ ปานนั้นก็ยังเต็มจนบ่มีหม้องสิย่างโอ๊ยเมื่อคืนนี่คักอีหลี
เต็มครับเต็ม
อันว่างานฟรีก็รู้จักอยู่เดะแต่ว่ามันมีแต่น้ำแหมประเด็นมันไปนั่งกันจั่งใด
แม่นครับ
จนได้ไปยืนท่าพู้นน่ะเที่ยงคืนตีสองจั่งได้เข้ามาแหน่มีหม้องเข้าแหน่ สุดยอดอีหลีค่ะงานนี้ อืม
เอาคันใหม่มาเลย
แม่นค่ะเพิ่น
พอยุทธแหละพอยุทธเรา
<laughs>
ว่าแจ้งไว้ตอนแรกนะว่าสิไปเปลี่ยนรถ
อา อาจจะแม่นบ่บ่รู้ ค่ะพี่น้องบรรยากาศ
แต่ว่าใกล้ๆอ่ะเพิ่น บ่ฟ้าวดอกมั้งเพราะว่าหนองบัวลำภูก็50กิโลนึง
อืมประมาณนั้นบ้านหยังบุหนูก็บ่เห็นแต่ปักแต่หนองบัว
อืม อืม
ชั่วโมงหนึ่งก็น่าฮอดเนาะ
แม่นๆ
มันอยู่ใกล้ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
พอใกล้ๆแต่ว่าเมื่อวานนี่เพิ่นมาแต่ไอ้อิหยังเกาะ
น้องจอกบ่
บ่ไอ้ โคราชแหม อิหยังสีคิ้วรึอิหยังเกาะ
อ๋อสีคิ้ว
สีคิ้วรึอิหยังบ่นี่จำบ่ได้
สีคิ้วก็บ่ไกลดอก
สีอีพี่หมออิหยังเกาะเมื่อคืนแหม เมื่อวานแหมรู้แต่ว่า คงอำเภอคง
อ๋ออำเภอ
อาๆ อำเภอคง อำเภอคงก็ไกลกว่าโนนสังอยู่ นะคะพี่น้องเดี๋ยวขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า